ไว้ลง YouTube
เดี๋ยวให้เครื่องติดสักหน่อยก่อน
ไอ้เบสมันขึ้นไปเรื่อยเลยวะดูเลยนะ
เออ
แต่ลุงหยกเปิดอะขึ้นนู่นนู่นอะปากรูนู่นทุกทีอะ
มึงมึงใครตั้งเนี่ยมึงตั้งเองไหมเนี่ยมึงโดนวางยาปะเนี่ยขอเปิดใหม่ได้ไหมโดนวางงานบอกว่าวะ
วางยา
เออมึงเปิดอะไรมึงไปกันทุกทีเลยนะ
จ่อจ่อตรงกลางแล้วลูกเปิดอะ
เออ ใครตั้งให้มึงเนี่ยโดนวางงานบอกให้พี่ดูให้หน่อยดิ
เฮ้ยตีน้อยดีมาก
ดีแล้ว
นี่แต่เบสมันโดนวางงานแล้วเนี่ย
ว่าทุกที
ว้าวุ่นแล้ว
ทุกทีต้องโดนช็อกกันนะ
เออบ้าเปล่าเปิด
ทุกทีเลยลูกอย่างเงี้ย
ว้าวเสียปีทัศน์
ต้องยิงเผื่อหน่อยบ้าเหลี่ยมเนี้ยไอ้บีม
ต้องเผื่อหน่อยนะทุกทีเลย
อ้าวแวะปั๊ม แวะปั๊มหาย
เดี๋ยว เฮ้ย อย่าเตะ
เขาก็ไม่ได้แม่นได้เมอะอะไรสักอย่างอะนะพูดถึงอะนะแกตีน้อยก็พอละมั้งต้องถึงมือไอ้บีมมั้งเนี่ย
อันดี
ลูกบนในบีมลูกกลางอะไม่เอาด้วยนะ โอ้ยห่างลิฟต์
มาแล้วครับปกติเว็บเปิดโดนช็อกใช่ไหมสารโดนวางงานให้งานนี้ฮะ
เพิ่งหายรถล้มมา
เฮ้ยวางวางโอ้ยวางลูกบีมกันไว้ก่อนลูกเนี้ย มันจะได้ไม่คุ้มเสีย
ดูสนใจ เรียบร้อย เบสเสร็จเรา
เฮ้ย เอาละปั๊
เสร็จ
โอ้โ
บ
เรา
ห
เสร็จเราขยม
เอา
เจอ
นี่
หน่อย
ขยมแล้ว เฮ้ย ตีน้อย โดนไอ้บีมวางยาเปล่าวะ
อืมดูตัว ดูตัวครับพี่พี่
โอ้โห ตัวเขาตึงด้วยอะพอยิงเข้าหน่อยเริ่มมีเสียงนะครับ เออ
อ่า
ยิงเข้าหน่อยเริ่มมีเสียง
ไอ้ถิ่นเราเว้ยเราต้องขยมเว้ย ต้องขยม
ยมเหรอ
โอ้โห
เม็ดร้อยเลยไหมเอ้ยเดี๋ยวเติมอีกหน่อยก่อน
ห้าร้อยไปเลย แต่ผมลงนะ
เออไม่กลัว
เฮ้ย อย่าเพิ่งลง
โอ้โห อะไรขนาดนั้นเนี่ย
ใครมานี่นี่พี่บอลนี่
เด็กผมก็เด็กผม
โอ้โหโหดเลยว่า
โอ้โห กลัวหรือยัง
บีม
ตั้งชุบคุยหน่อย
ห้ามเอ็งห้ามกลัวนะ
ร้องบีมแล้ว
เอ็งห้ามร้องนะ
ไม่ข่าว
เอาหัวหน้า
ไปไหนมาพี่
วาย
หมูยาวเลยเหรอ
เตเกตแล้วเช้าเลยเตเกต
โอ้โหเด็กถึงเช้าอะไรเนี่ย
โอ้ หกโมงกว่ายังไลฟ์อยู่เลยอะ
เหรอ
ต้องการดู
ตื่นมาที่ไลฟ์อยู่อะ
ต้องการการดูไม้ถูพื้นให้หน่อย ไม้ถูพื้นไม้ถูพื้น
เท่าไหร่วะเนี่ย
ไม้ถูพื้น
มาสามเหรอ
กินเหรอ กันลุงไหมไม่เอาเนาะเด็กอยู่กินไม่ได้ร้อยถึงมหกก่อน
ขาว อยู่ดี
วันนี้กะกันเหรอ
กะกัน
เออได้กะลุงเลยนะ
นี่เล่นเล่นที่เท่าไหร่กันนะ
มันละยี่ครับ
เล่นไม่สองร้อย
เบสมันแม่นเลยดิ
แม่นหมด
ไม่นะ
เนี่ยเนี่ยนะเว้นเลิกก่อนเขาได้สัก
แม่นหมด แม่นหมด
bye bye ก่อนแล้วอะ
เออ
บายบายก่อนพวกเลยเหรอ
แม่นหมด
ยกมันไม่ได้มาเนี่ยยืมมาเที่ยวเล่น
มาเที่ยวครับจะมาถ่ายคลิปตอนตอนแรกก็จะมาฉากกับช่างน้อยช่างน้อยไม่สู้อ่ะพี่พี่มัดก็ไม่เอา
อย่างน้อย
ผมหยกแม่นนะใครจะไปสู้อะ
เออ
เออ
ไม่มีใครเล่นด้วยเลยอ่ะโนหนึ่งโนหนึ่งอำเภอพิชัยอ่ะ
เฮ้ย ขาว
เล่นผีไพ่เปล่าพี่ต่อผมสามใบเอ้า
โอ้โห
โอ้โหโดนหลอกไปง่าย
โคตรเยอะเลยนะสามใบอะ
เออผมรู้ เอา
เอาอย่านะ ต่อสามใบอ่ะ
อ่า
แจกสิบใบได้ไหม
ยิงเครื่องมันรวนไปแล้ว
แจกสิบ
อ่า
พี่ผมกี่ใบ
เราเจ็ดใบ
ผมเจ็ดเอา เอา เอา
สิบต่อเจ็ด
สิบต่อเจ็ดมันก็ดีไง
ก็น่าเล่นอยู่
โต๊ะสิบสองนะโต๊ะสิบแมว
ว่า
ก็โต๊ะสิบต่อกับโต๊ะมีอยู่
เฮ้ยบีมอื้อหือเกือบเปลี่ยน สกอร์เท่าไหร่เนี่ย
น่าจะเจ้าเม็ดเนี้ยใช่ป่าวะ
แข่งไปกันมาเจ้ากันแล้วเหรอก็ไม่มันก็สู่สี่เลยเนาะ
บีมมึงก็เอาชมพูกินเหลี่ยงนี่แหละจะเอาคิดมากอะไรอ่ะ
ดำ ดำแล้ว ดำนี่ลูกเนี้ยโอ้
ใช่ป่าวะเบสมาสาม
ดำเหรอ
ดำ
สามแล้วพี่ตบลูก
เอาชมพูพอชมพูกินเหลือง
แดง
โอ้โหมันจะนุกตัวเองไง
แดงไปลูกนึง
เออจะแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
แต่ลูกเนี้ยเจ้า
ไหลมาไหลมาไอ้หนู
ผมบอกแล้วอุ้ยอุ้ย
เออ เหลืองแล้วก็มากินเขียว
เจ้า
ดีมาก เออแทงอย่างนี้แหละจะได้ซื้อเบียร์กินสะดวก
หนึ่ง
ต้องตอกเหล้าเขาอยู่เลย
อ่ะว้าวุ่นแล้วเราเสีย
ยกทั้งกูสามแสน
โอ้ลุงหยกเสี้ยนมาเสี้ยนมาจากไหนเนี่ย
ฮะ
สามแสน
โอ้ยผมว่าจะกู้พี่อยู่ทางเนี่ย
เตะลง
เอาอะไรของกูวะ
หมดไหม
หมดว่ะ
สาม
หนึ่งแดง
น่าจะหมด
หมดโต๊ะว่ะเบมอย่าถึงยิงก็ถึงจะยิงหมดนะในเบสก็ถอดใจไม่เล่นด้วยอีก โอ้ยโอ้ยตัวสวยด้วย
เบาเบาอย่าเด้งเบาโอ้โหไม่ถึง
กินเหล้ากับลุงเปล่า ไม่เอาเนาะ รอรอปออะไรถ้าจะกิน
โอ้
ฮะปอหกเนาะอืมปอหกแล้วทางสวย
โอ้บางกว่า
หนังเล็กเกินเนอะ
แล้วนี่จับคู่กับลูกลุงหยกไปเลยใช่ไหมเนี่ย
อ่า
ดองกันไปแล้ว
ดองแล้ว
ลูกลุงหยกกับลูกชายน้อยดองกันไปแล้ว
เป็นไอ้ลูกเคยลุงหยกก็ต้องทำนาร้อยไร่อะ
ใครจะไปทำไหวอะ
โอ้ยจะทำไหว
เดี๋ยวต้องกูกลับเลย
ต้องทำนาร้อยไร่อะ
ถึงกับร้องโหเลยเหรอ
โอ้โห
โอ้
สวัสดีครับ
โห ปืนแล้วปืนแล้ว
สี่อะเว้ย
เท่าไหร่
เฮ้ยช่างน้อยฟื้นแล้ว
เลิกลอย
ให้เจอแค่ตีน้อยก็พอละมั้ง
ลอยลายเรากู้เลย
บางคนบอกขาววิ่งดี บางคนบอกโต๊ะหนืดขาววิ่งยังไงวะเนี่ย
ไม่เมื่อคืนช่วยต่องเลิกกี่โมงเช้าเลยเหรอ
มันอยู่ที่คนแทงพี่
ผมไม่ตื่นเช้ามาหกโมงครึ่งอะตื่นมาเปิดดูเอ้ายังไลฟ์อยู่อะโคตรโหด แล้วแต่ละคนไม่มีเพลียนะ เดินกันกระเซ็บกระเสงอยู่เลย
ไม่มีแบบเดินเซเลยนะ
ไม่มียัง
เท่าไหร่ฮะ
ยังฟิตอยู่เลยอะช่างบอกกันแล้ววันเออวันนี้ร้านปิดครับเหรอ
หลายปี
ผมก็รอตัดผมกับมันเนี่ย ให้ลุงหยกตัดให้แล้วเนี่ยเออ
เออแต่ลูกยกตัดอะ
ไว้เขียวไว้เขียว
สาวๆนี่ทักกันทุกคนนะ
โยมเมื่อคืนใครรวยวะเฮ้ยนางน้อย
ช่างน้อยเอง
เออช่างน้อยเอาหุ้นมาแบ่งกันเลยหุ้นเราอะ
เออช่างน้อย โอ้พี่ดูไลฟ์อยู่เห็นว่าได้พันกว่าน่ะช่างน้อยอะ
เจอไก่เบนก็พอแล้วมั้ง
เออลุงหยกอะนะ
เมื่อคืนใครรวยวะเมื่อคืนอะ
เบสมันสู้ไม่ได้แค่สู้ไก่บีมมันสู้ไม่ได้เลยเนี่ย
เนอะลุงหยกโน้หนึ่งอะ
นี่ให้เจอกับลูกสมุนเลยเนี่ย
อุ้ยจอยอย่างเงี้ย
หยกนี่สองสามป๊อกวะ
โอ้ขนาดสองก๊อกยังไม่ตู้เลย
สองป๊อก ไม่ใครกล้าสองแล้วสองป๊อกโต๊ะเล็ก
อะช่างน้อยเอง
โต๊ะเล็ก นะ
ไปบนโต๊ะ
เยียบ
ห้าอ่าถึง
สองป๊อกก็ตายแล้วโคตรอย่างเงี้ย
เอ๊ะเหลือสอง
ผมไม่ยิงเข้ามาไหนแล้วพี่
แม่เราก็เห็นอยู่
เบสมาหนึ่ง
เข้าตามา
เห็นบ่อยๆแต่ผมยิงไม่เข้า
ลุงหยกโน้หนึ่งนะ
เออดีมาก
เฮ้ยใครตั้งไว้เด้อ
ตั้งอีกอะอะตั้งเองแล้วเราไปเปิดเอง
เออ
เออ
ตั้งเอ๊ะตั้งเองแล้วเราไปเปิดเองนะ
เออกูหุงข้าวหุงข้าวไว้กูทอดไก่ให้นะกูกินหมดแล้ว
เร็วเดี๋ยวฉันจะไปอุทิศแล้วฉันน้อยเดี๋ยวอาบน้ำไวๆเลย
เออ
ตอนนี้ฉันจะหมดตัว
เดี๋ยวมันก็ขึ้นเหมือนเดิมมาเป็นเดี๋ยวมันขึ้นเบารอบเนี้ย
ว่าไปเช้าคุยเลย
มีเวลาเสียเยอะ
ไป
ยังมีเวลาได้เยอะ มีตังค์โชว์นี่
อะไร
สี่ห้า เออ
เออกินนี้แล้วก็คืนนะ
ฮะ
เออ
อย่าไปเชื่อเบสเมื่อเมื่อเช้าเห็นนับอยู่ขาไล่เลยพันหกพันเจ็ดเนี่ย
โอ้
เห็นนับอยู่นะนี่
อันนั้นมันเงินกองกลาง
นี่เห็นนับอยู่นี่
เงินค่าเกม
เนี่ย เวลาเวลาได้แล้วก็บอกได้น้อย
เอาได้อะไรมาแล้ว
จังหวะลุงหยกตื่นมาดูพอดีเลยกำลังแบ่งคนกันเลยอะ
กำลังนับตังค์กันเลยเหรอ
เออตรงนี้เลยเนี่ยโอ้ได้วะ แบ่งคนละแปดเก้าร้อยเลยแล้วคุยกันในไรอะโอ้โห
เออ โอ้โห ตาย
แล้วก็มีตังค์ยืมอีกห้าพันนะหัวเราะหัวเราะไว้ซื้อหนังติ๊กขายดีอะ
ฮะ
ขายดีไหมมัน
ไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วครับกระแสมันอันนี้แล้วคนทำมันเยอะ
เห็นในที่แบบใส่ลูกปืนด้วยแล้วใส่หนังติ๊กด้วยนะ
เออ
เออ
ไอตัวนั้นนะกำไรดีนะ แต่ของมันส่งมาช้าไง
ปืนยิงปลา
ตัวนั้นกำไรดีนะเห็นที่พันกว่าบาทแล้วเนาะ
ไอตัวสองพันกว่าโอ้ไม่น่าเชื่อนะมันซื้อกันดีนะแต่ว่าของมันส่งมาช้า
ยิงนกเหรอ
มันเอาไว้เอาไว้เทกันนะ
มัด ยืมยืมตังค์ร้อยเดี๋ยวกูให้ตอนเย็น
ฮะ
ยืมตังค์ร้อยส่วน
นอนใจเย็น
ไป
โอเคเลยครับ
ไม่เอากูเนี่ยไม่มีครับพี่
ไม่จ่ายเลย
โอ้ยเบียร์
เดี๋ยว
เดี๋ยวมาชมกันต่อฮะขยม
เทพ ศูนย์
สี่สามสอง
โอ้โห แล้วดูตัวฮะพี่พี่ฮะ
สี่สามสองศูนย์สี่
สี่ สี่สามห้าเก้าสาม
สี่สามห้าเก้าสาม
ผมลองเสียบไม้หน่อยได้ไหมผมซื้อไม้ไลฟ์สดมายังไม่ได้ลองเลยฮะ
สี่ห้า เนี่ย
อ่ะ
อ่าเรียบร้อย
มีสามห้า
อะไรนะ
เยอะเยอะ
ทำไมนะทำไมนะ
ไม่บอก โอ้ยเบสมันแม่นน่ะ มันสู้ไหวเออบีม
เล่นกันได้ซ้อมมือสนุกสนุกอ่ะมันไม่
ฮะ
มันไม่ได้แบบ
หยกเล่นเครื่องเสียงเหรอเดี๋ยว
ไม่ได้เล่นครับ
ยี่สิบบาทอ่ะ
พวกมาแชลพวกอะไร
โอ้โห ไม่ได้นั่นเลย
ใช่เบสหรือนี่ฮะ
ผมบ้านั้นบ้าของประเทศจีนผมนะ
ผมลองไม้แป๊บนะ
ทุกอย่างอะที่เป็นกระแสกระแสนะ ผมไม่ชอบ มันของจีนนะมันขายงานมันขายไวไง
ยิงเป่าไปได้ไหมไม่ได้วะ เสียบไม่ได้วะพี่พี่
อืม
อืมเรียบร้อยอย่างเงี้ย ตัวกินน้ำเงินอีก
ใช่เบสคนเดิมไหมเนี่ย
เข้าไปแล้ว
เบสแม่นน่ะ แม่นไหมพี่เบสอะ
แม่นหมด
ไอ้นี่บอกท่าทางมันได้หมดอะ
เว้นเอาเสือมาเล่นกับเรายังไม่น่ากลัวเท่าพาตรงอางมาเล่นกับเรา
ใช่เบสไหมเนี่ย
เข้า เข้าไปแล้ว
วันนั้นมันถกเราตายห่าเลย
นะ
มือที่มือเดินถ่ายคืนนั้นโหแม่งชิบหาย
โอ้ยแม่นเลยเหรอ
โอ้เอาไม่อยู่อะ
ตรงไหนอะ
อุ้ยจะเข้าไหม
แทงไม่ดีเลยลุงหยกแทงไม่ดี
อืม
ดู
เราตบหกมันตบแปดเราตบแปดมันตบสิบ
เออ เออ
เข้าไปแล้วครับ
โอ้โห
โอ้โหเอาใหญ่เลยไว้ยิ่งชมยิ่งเอาวะยิ่งชมมันยิ่งเอาใหญ่เลยอะ
อะไรเนี่ย โอ้โห เพิ่งหายรถล้มมานะ
เออ
ลุงหยก ลุงหยกไม่ดูแล เอ้ยซ้อนตูดไปกินป่ะเนี่ย
ไป
โอ้โห
เข้าไปแล้ว
โอ้โหแน่นอนว่ะ
มันเป็นล้มแถวหัวค่ายห้วยซิงมานะลุงหยกไม่ดูแลมันนะ
เนอะ
ดูแผลแขนมันเนี่ยถลอกอยู่เลย
เออนี่แหละวัยรุ่นมันต้องมีแผล
อะไรวะเนี่ย
มันก็เท่สาวๆ
ไม่เสียว
อะไรวะเนี่ย
ชอบ
วะเออ
เอ็นนะตอนแรกถูกแล้ว
เราอีเก๋หน่อยอีเก๋ก็ทิ้งสมบัติ
ปักไปเข้าไหมนะ
โอ้โห
อะไรวะ
บางไปหน่อย
แปด
แปดนะฮะไม้เดียวกี่เม็ดนะเมื่อกี้
พี่น้อยกินไหมครับ
กี่ชุดนะตบไปเมื่อกี้
ตบสองมันตบได้สองชุดไปถี่แล้วนี่ก็สองชุด
แปดบีมก็ขย่ม
โอ้อืมเข้าไปแล้ว
แล้ววางนุกไปอีกหนึ่งทีโอ้โหสบู่ถูเลยฮะลูกเนี้ยแดงดำฮะ
มานี่มานี่
เออ
มันไม่โตแล้วนู่นนะนู่นนะ
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวชอเขาจะสูงสุดอ๋อครับ
ไม่เป็นไร ไปมันง่ายสุดแล้ว
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
โอ้โห เออเอา
แล้วแต่จะคิด
แล้วแต่คนแทงโอ้โหมันจะเล่นสี่ห้าหกจิ้งกับสองจิ้งนี่ยังว่ายากแล้วนะ
อะไร เอาดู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 เฮ้ย โอ้โห น้ำเงินก่อน
นี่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 
นี่เห็นแล้วพี่
ย้อนสักราชไปหนึ่งที
เก้าโว้ไปหา
ตกช่างน้อยฮะ
เดี๋ยวก็
ลูกนี้ถ้าโดนไม่โดนลูกนี้มันอ่วมเลยนะ
ท่วมนะเบส
กลัวที่ไหนแล้ว
เบส
กลัวที่ไหนแล้วกลัวที่ไหนแล้ว
เบสอย่า เบสอย่า
กลัวที่ไหนแล้ว ดูที่เนี่ยโอ้โห
เออ ไม่กลัวใช่ไหมสีชมพูโชว์ไปหนึ่งกลุ่ม
ฮันแน่
เอ้ยลงไปแล้วอุ้ย
จะบ้า
ไอ้ห่าเอ้ย
เนี่ยเปลี่ยนแปลกเกือบเอาเราซะแล้ว
ยิบอ่า
หยกไม่เอาไม่เอาไอชิวมาด้วย
ตามขี่ตามรถมันไม่ทันกำลังเรียกมันมามันบิดปาดเข้าไปเลย
เออ
รถแรง
มันออกรถใหม่ด้วย
นี่ อ๋อ
คิดตั้นซื้อพันห้าโอ้โหแรงชิบหายท้าแข่งแม่งทั้งวันนะ มันไปท้าทั้งวัน
คือกีตาร์ละพันห้าท้าแข่งทั้งวันเลย
เออของเราเวฟอะ
อืม
ของมันคิดตั้นอะ
เอาไปดังเองเมื่อกี้ยอดไปสองเร็วมือแม่นเดี๋ยวมันมืด ฉันรู้สึกดูเกมนี้
เออยิงไปเถอะมันพอเห็นอยู่
อืม
โอ้โห แม่นเนาะ
เมียนหมด
เอ็งชื่ออะไรนะลุงลืมไปละฮะ
น้องเนม
น้องนิม
น้องเนม
น้องนิมเออ
เนี่ยไม่ยิงไป
โอ้ยบีม
ถือว่าเจ้าอันไป เร็ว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 ช่างมัน
ต้องฟางอะมันแค่ไม่โดนนะอ่า
ก่อนนี้เดี๋ยวนี้
เบสมาดิฝั่งนี้เลย
เออ กินเกอร์กันแหละ
ของหยกคู่กี่โมงเนี่ย
นะ
ลุงหยกอ่ะวันเสาร์เริ่มสิบเอ็ดโมง
หืมนี่ง่าย
ไม่รู้ลุงหยกมาได้ตลอดแหล้วต้องโทรบอก
เออ แต่
แล้วแต่คู่ต่อสู้ผมว่าจะว่างตอนไหนอะ
ใช่เนาะเราพร้อมตลอด
ผมได้ตลอด
วันนี้ก็ได้พรุ่งนี้ก็ได้ใช่ไหม
ได้หมดตอนนี้เลยยังได้
เออ เออนอกรอบก่อนก็ได้
เออ
เตะกินไหมโอ้โหสวย
แต่กูหยุดไปเบิ้ลแดงเบาไม่จำเป็นต้องแรง
เฮ้ย
วางลูกไปเลย
แต่ลุงโยกกติกานี่เข็นไปวางสนุกไม่ได้นะ
ห้าห้ามเหรอห้ามแม่เหรอ
เรียกห้าม ห้ามแม่
โอ้โหที่หายแล้วลูกสูตรเราด้วย
แต่ฝากได้
ลูกสูตรเราด้วยนะลูกแม่
ให้อีกอีกลูกอีกลูกนี้ก็ไปตั้งใจเลย
นั่นแหละ แล้วบีมสอนกติกาได้อยู่
ลูกแม่นี่มันสไตล์ผมเลยนะยกเสกลูกแม่อะ
แต่เราวางสนุกปุ๊บ วางสนุกปุ๊บเขาแก้ไม่โดนปุ๊บเราจับขาตั้งได้เลย
ตรงไหนก็ได้
หกเบามาเอวลั่นปัดสักทีดิวะ
เบสนำอยู่หกคะแนนนะ
โอ้โห ไม่ห่างเนี้ยบีมอันเนี้ย จังหวะเออโอ้มันจังหวะเขา
โอ้โห เบาไปแล้ว
เออเอออ่ะนี่ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ถามดูเฉย
โอ๊ตอยู่ไหนเนี่ย โอ๊ตอยู่ไหนเนี่ยไหนแล้วโอ๊ตโอ๊ตเจอบีมด้วยนะเนี่ย
เนี่ย
เออ มานอกรอบก่อนดีกว่ามั้ง โอ้โห
โอ้แม่นว่ะ
เมียนหมด
รอบรอบ
เอาเราเบ็ดร้อยมา เรียกมา
มานอกรอบก่อนนะ
เออ
ว่าแล้วในแข่งก็เดิมพันวางเดิมพันบ้างอะไรนะ
ต้องมี ต้องมี ต้องมีเดิมอยู่แล้ว อืมมันกะหมดโต๊ะเลยดูตัวมันส
โอ้ ย หมดแน่แหละ
ิ
นุกไปแล้วมั้งไม่เห็น
นุกว่ะ
โต๊ะ
แป๊บ
เกี่ยวข้าวอยู่ครับ โอ๊ตขับรถบรรทุกข้าวอยู่เหรอ มันไลฟ์สดอยู่เหรอพี่
เฮ้ย
นกต่อ
เกี่ยวข้าวอยู่โอ้วันนี้โอ๊ตเกี่ยวข้าวได้วะ
ฝนตกเกี่ยวได้
เออ
มาเสียโอ๊ต
เออเสียโอ๊ตแล้วสามสิบไร่อะคิด
โอ้โห แม่นว่ะไอ้น้อยตัวไวเออ แม่นน่ะ โอ้โห
โอ้ยสกอร์เท่าไหร่
ตอนแรกเท่าไหร่เจ็ดหกแปดเฮ้ย
เมื่อกี้เท่าไหร่
แรกแปดเจ็ด
ลงไปสอง
แกนุกลงเหลือ แกนุกลงเหลือเจ็ด
เก้า แกนหก
เจ็ด
ใช่ไหม
แกนุกเหลือเจ็ดเป็นเก้า
เก้า เก้าเนี่ยเก้าอยู่ก็นับอยู่เก้า
อืมเก้า อืมเก้า
เฮ้ยน้อยน้อย
เก้าเออโอเคพี่ขอบคุณครับ
อานาลุงหยกต้องลงแล้ววะ
จบเคลียร์เก้า
อื
สิบ
ม
โอ้โห
หมดจัดเลยอ่ะ
เกือบเปลี่ยน
แรงๆหน่อยก็ไม่รู้
วันนี้เกี่ยวได้อยู่สิบไร่อะสามสิบไร่มันเกี่ยวได้สิบไร่
เอ้สิบไร่หมดตก
สิบไร่ได้กี่เกวียนแล้ว
สิบไร่สองเปียง
หวาวุ่นเลยนะค่าปุ๋ยค่ายาไม่คุ้มเลยนะ โอ้โห
สิบไร่ได้แค่สองตาเดียวว้าวุ่นเลยนะ
นุกไปอีกแล้ว
นกก็ง่ายเองลูกเนี้ย
แกเลย
ฝนตกอืมเอาหนูนามาฝากด้วยนะ โอ้โหเหลือ
เก้า
เก้า
เอาดีม
เราโดยแกนนุ่มพันจออ่ะ
เออ ไป ไม่จอยอย่าหยุด ไม่จอยอย่าหยุด
ทำไมเบสซื้อข่าวเหรอ ซื้อข่าวหลุมกลาง
ไม่รู้เลย
ไป
เอา
หมดโต๊ะแล้วเนี่ย
หนาไปเลยนะ ตัวสวยเลยนะ
ยังไม่ลงเลยใจเย็น
ยังไม่ลงเลยมันจะบอกหมดโต๊ะ
โอ้ยสิบไร่สิบไร่สิบห้าเกวียนแล้ว
อืม
อี
โอ้อย่างนั้นมันต้องเป็นเกจิสอนทำสอนทำนาแล้ว
โอ้
เออหรือดันไปเถอะ
เบสมือปักเบ็ดไปแอบซ้อมตอนไหนนะ
มั่ว
เดี๋ยวจะไปปักเบ็ดกันนะพี่เฮ้ยไปเลยวันนี้เลยไหม
โอ้โหฉันจะไปอุดิตวันเนี้ยหาตังค์เข้าเที่ยวในเมืองสักหน่อยวะพอดีเลยลุงยก
อ๋อเฮ้ย
ลุงยกมาพอดีก็
โอ้โหชิบหายว้าวุ่นเลยพูดอย่างเงี้ย
บอกว่าอะไรนะหาตังค์
โอ้ยลุงหยกต้องลงเองแล้ว ไม่ได้แล้วว่าอย่างเงี้ย
หาค่าเราสักโป
เออ
ก็ยังดี
โอ้กันดีด้วยโอ้โหนุกอีกแล้วมั้ง
อืมกัน กันก็ดีตีก็แม่น
เฮ้ย
เอา
ง่าย
หลุดมือได้ฮาเลยนะ
ดึงขึ้นแล้วไม่ได้นะ
เดี๋ยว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 
เฮ้ยเอาละครับ หาเรื่องเกี่ยวไม่รู้
อูบางกว่า
เฮ้ย
พอดีแหละ
เปลี่ยนแม่งไปเลย
เออ
โอ้โหเช็ดบางกว่าได้
กันไป
เหลือเท่าไหร่เก้า
โอ้เก้าไม่ได้แล้วข้ามขาย
ไม่ลงว่ะโอ้ยลุกไปแล้ว
อืมเกือบลง ลูกอ่อน
สนุก เอ๊ะวิ่งมาวิ่งผ่านตี
โดน
โอ้โหไก่
โอ้โห แม่นว่ะ
สิบ
สิบแล้วฮะตรงเบสน้ำอยู่สิบคะแนนนะฮะ
สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบห้า
เนี่ยนับเผื่อสิบห้าไปแล้ว
โอ้โหนับรอเลยอะ
เออ
น้อย
เฮ้ย
อย่าเอ้ย
ลุกไปแล้วมั้งบีมนุกว่ะ
ลูกวัว
นุกหมู
นกก็ต้องนก
อืม
แกเลยไม่ใช่ง่าย
ใช่
โอ้โห
โอ
มันแต้ลูกนี้เต็มเม็ด
้ เจ็บหายโหดเจ็บหายลูกเนี่ย
โอ้โห
โหดหาหรือโหดเลยอะ
ไม่คุ้มว่ะ
เหลือเท่าไหร่
เอก
สิบเท่าเดิม
สิบเท่าเดิม
สิบสี่เหลือหกประมาณนั้นแหละเก้า
โอ้เฮ้ยบีมาพี่ลงมั้ง
เก้าเหลือหก หกบวก
เออ
หก
เดี๋ยวลุงโยกลงต่อเองโอ้โห
หกบวก หกบวก
เสียตั้งหกตั้งเจ็ดเดี๋ยวลุงโยกต้องลงอะ
เจ็ด.